แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาของคลิปนี้กันครับผมขอแนะนำร้านดีๆอย่าง Richman Shop เป็นร้านรับเติมเกมในราคาถูกบริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุดถึง สิบ เดือน สะดวกปลอดภัยคุ้มกว่าเติมเองแน่นอน แถมยังสามารถเติมได้หลายเกมแล้วก็หลายแอปพลิเคชันมากๆอีกด้วย โนหนึ่งเรื่องเติมเกมต้อง Richman Shop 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 ไอ้เหี้ยแม่ง
มันรอหน้า
ไอ้ก๊อฟมึงอยู่ไหนวะ
อะไรอ่ะยินดีต้อนรับสู่เกมปัญญาอ่อน <laughs> มึงอยู่ไหนอ่ะ ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย โคตรเหี้ยเลยสัส แม่ง ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ย
มึงจะแข่งกันน่ากลัวกับผีน้ำเหี้ยอะไรวะ เหี้ยโคตรเหลือเลย
เหี้ยกูหิวข้าวไอ้สัตว์ ไหนวะ
มามามา มึงได้คลิปมึงได้คลิปใหม่จาก
คุณจะเลือกอะไร multiplayer ดิ
มันดีไปเยอะมันดีไปเยอะกูลืม
เรื่องไหนเดอะ
map map ไหนอะ
เดอะเฮา
map ไหน map ไหนเดอะมอลล์เหรอ
เดี๋ยวเฮาเดี๋ยวเฮา
บางกะปิอะ
เดี๋ยวเฮาเดี๋ยวเฮา
อ๋อเดอะเฮาส์
เดอะมอลล์บางกะปิ เดอะมอลล์
ไอ้เหี้ยไอ้โคตรเอ๋ย
ไอ้บางกะปิหรือเปล่าคลิปมึง
ไอ้เหี้ยปกคลิปอย่างเหี้ย
ไอ้ก๊อฟอยู่ไหนวะ มามามาเข้ามาเข้ามา
ไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวเลย
ไอ้เหี้ย ระดับกูแล้ว
ฮัดไปฮัดไป ฮัดหน้าหนุก
ง่ายไป
ไอ้
เหี้ยอะไรวะ
ไลฟ์
เกมเกมนี่มันต้องแบ่งหน้าที่กันนะมันต้องแบ่งหน้าที่กัน
อะไรวะ
มานะ
อ้าวสุดท้ายทุกคนกลายเป็นยากมันไม่มีปานกลางมันมีง่ายยากแล้วไปฝันร้ายเลย
เดี๋ยวแล้วกูกูอยู่ไหนไหนกูอยู่ไหนไหนอะไรอะอะไรบ้านแฟนนี่เนี่ย
ไอ้เหี้ย แค่กูเจอหน้าไอ้เหี้ยที่กูก็ฝันร้ายแล้วอะ
รับโทรศัพท์รับโทรศัพท์
โอ้โอ้
เหนือโทรศัพท์
เอานี่ไม่ใช่
เหี้ย
ไอ้ฟร
โทรศัพท์นี่ลูกปัก
ไอ้สัตว์กูตกกูตกใจนะโรนัลโดไอ้เหี้ย
ได้เป็นรายงานอย่างเป็นทางการอะไรวะเนี่ยเราจะได้รับรายงานว่ามีอาชญากรอยู่ในพื้นที่น่าเสียดายที่บริการโทรศัพท์ตกจากการซ่อมแซม
อืม
ฮะ
Here are steps to ensure your safety if you are a victim of an intruder
อะไรวะ กูนึกว่าผี
ก็คือมันจะมี
กู กูนึกว่าผี
มันจะมันจะมี
อะไรอยู่หน้าห้องอะ
ไอ้เหี้ยมีมีมีตัวอะไรไม่รู้อยู่ในตู้ไอ้เหี้ยกูไปเปิดดูดิ
อุ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะมึงมึงลองเข้าไปอยู่ในตู้ดิ
ไปรับโทรศัพท์ก่อนไปรับโทรศัพท์ก่อนผีมันจะมาเดียว
ไอ้ โรนัลโดเข้าไปอยู่ในตู้ เดี๋ยวเดี๋ยวกูปิดแล้วนึง
เฮ้ยเหี้ยมันมาแล้วปิดไฟปิดไฟ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ย
เร็วเร็วเร็ว
ปิดไฟปิดไฟ
ไอ้เหี้ยเลย
เฮ้ยมามาไอ้
ไอ้เหี้ย
เอาตายห่าเลย
โดนทิ้งให้ตาย
ไกูมัวแต่กูมัวแต่บอกให้โรนัลโดไปอยู่ในตู้ไอ้เหี้ยหันหน้ามาดิหันหน้ามาดิ
กูอยู่กับใครวะเหี้ย
หันหันหันมาหันมาหันมาเอ่อโรนัลโดหันมา
กูไปกับใครไม่รู้เหยียดแหมมตายดีกว่า
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย กูได้ปกคลิปแล้วไอ้สัสเหี้ย
มาหนึ่งสองสาม
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บใช้อย่า speedrun เข้าห้องแล้วแล้วทุกคนก็จะมามองกล้องกันไอ้สัสเลย ไอ้เหี้ย
ไอ้นั่นมันต้องแบ่งหน้าที่กันนะกูบอกไว้ก่อน
มึงจะเลือกฝันร้ายกันทำเหี้ยอะไรเลย แค่ยากมึงยังเล่นไม่รอดเลยไอ้เหี้ย กูรู้แล้ว
ไอ้
ไก่ย่าง
นะ
ลาก่อน
โอ้ยเหี้ยปิดปิดตาเหี้ยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวกังวลเดี๋ยวไอ้หลอดค่ากับความกังวลหรืออะไรสักอย่างถ้าเต็มร้อยมันจะตาย
อื
โอเคโอเค
ม ตอนนี้ค่ากังวลกูศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่ะกูรู้เลยว่าทำไมกูถึงไม่กังวล
อ่ะ
กูอยู่ในที่ที่กูปลอดภัยที่สุดแล้วโอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยที่โผล่หน้าเข้ามาแล้วแล้วกูเดินไม่ได้
รับโทรศัพท์เพื่อน
Have received reports that a criminal is in your local area. Unfortunately,
เอ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวทำหน้าที่ปิดไฟให้
for repair. Here are steps to ensure your safety if you are
ฉากเมื่อกี้โคตรเหี้ยแบบตัวมึงเอียงแล้วหน้ามึงมองกูแล้วมึงเป็นหน้าโรนัลโดไอ้สัส
มันมาที่กล้องตัวที่สองแล้วกูต้องไปทางไหนกูต้องไปไหนตู้อยู่ไหนวะเจอกูลาก่อน
โอ้ไฟ
อ้าว
กูไม่ได้
ดับไฟดับ
power out power out
ไฟดับที่ไฟดับ เข้าซ่อมไฟที่ไฟด้านหลัง
ไม่มีใครซ่อมเฮียนะกันทุกคนแอบในตู้เสื้อผ้าไอ้สัส
นี่ไงซ่อมละ
กูขอโทษกูปิดไฟเอง
เปิดไฟเปิดไฟ
เฮ้ยมันมันมาหน้าห้องแล้วอ่ะ
ขอโทษ โอ้ยโอ้ยมันมาหน้าห้องเหรอ
ฮะ
ไอ้เหี้ยนี่ก็
เปล่าวะ
ไอ้เหี้ยนี่หันหน้าเข้ากำแพงอย่างเดียวเลยเฮ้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 ยการรับรู้ห้าเปอร์เซ็นต์ความกังวลสี่สิบเปอร์เซ็นต์
หน้าห้องเราอยู่
เกมผีที่น่าโง่ที่สุด
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่อยู่ละ
ไอ้เหี้ยอยู่หน้าห้องปิดไฟปิดไฟ
กูไม่อยู่ละกูไม่อยู่ละ
มา
ไอ้เหี้ยมึงจะเข้ามาทำเหี้ยอะไรล่ะเนี่ยปิดปิดโอเค
ต้องรอต้องรอ
เฮ้ยเหี้ยน่ากลัวกับผีก็โรนัลโดข้างๆกูนี่แหละไอ้สัส
มันหยุดนี้กูกลัวโรนัลโด้ค้างอยู่เลย
เฮ้ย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  มันมันเล่นกับลูกบิดประตู
กูไม่ได้ยินผี
อุ้ย
มันเข้ามาแล้ว
เชี่ยมันเปิดประตู เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยมึงเห็น
map สั่น map สั่น map สั่น
มึงเห็นการพีที่แบบมีคนคนใดคนหนึ่งเปิดประตูข้างหน้าเราแล้วก็ตายไป
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงดูหน้ามันดิมึงดูหน้ามันดิมันมองกู
อย่าออกไป อย่าออกไปอย่าออกไป
ไอ้เหี้ยมันมันตัวโรนัลโด้หนีไปแล้ว
ไอ้เหี้ยโรนัลโดอ้าปากใส่มันกลัวไอ้สัส
อู้ ไหนวะ
ไปมอนะพี่เลือก
ตู้ไหน
อ๋ออ๋อเออว่ะเออว่ะ
มอนะ
ลืมลืมลืม มาแล้วบางกะปิ <laughs> กับโรนัลโดคู่ใจ <laughs> แล้วมึงนึกสภาพอะตอนดูในกล้องวงจรปิดอะไอ้เหี้ยผีจะตามหาคนแบบนี้ไปทำไมอะ เหี้ยหน้ามันโผล่มาจากกระจกซ้อน ตอนนี้กูตั้งใจเล่นแล้วกูเอาจริง มาถึงกูกูกูเริ่มมากูเห็นฟันใครไม่รู้ไอ้เหี้ยมันเกิดซ้อนกันไอ้สัตว์
ไปกูเป็น แล้วกูเป็นแนวตั้ง
ลาก่อน
มันให้แอบตู้ล็อกเกอร์ด้วยว่ะ
อ๋อถ้าดูกล้องความกังวลจะลดเว้ย
จริงเหรอ
กูฉลาดละ เอาเอา
กันเนาะ
โอ้ยเหี้ยไฟดับ
ไฟดับไฟดับ
ไฟดับไฟดับไฟดับ ต้องซ่อมไฟ
ตัวล็อกเกอร์นี่ของกูตัวล็อกเกอร์นี่ของกู
ไอ้ทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้าใครใช้อยู่วะ
ไอ้เหี้ย
เอ้า
ตัวล็อกเกอร์นี่ของกูไอ้น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์มันซ่อมมันซ่อมยังไงเนี่ยซ่อมไฟยังไงเนี่ย
ไอ้เหี้ยทุกคนแอบอยู่ในตู้ไม่สน อุ้ยโรนัลโดไม่ออกมาจากตู้
ซ่อมละซ่อมละ
อุ้ย
มันอยู่ไหน
หนึ่งนาฬิกา
อุ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะเสียงอะไรอ่ะ
ไปละ
อย่างเงี้ยอะไรวะ
กูไม่รู้กูแอบ
อ๋อต้องปิดต้องปิดต้องปิด
ปิดแล้วก็ปิดแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วมันจะเป็นการเรียกผีมาป่ะน่ะแบบนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้ไปไหนแล้วอ่ะ
ใช่มันต้องโดนทุกคนไม่งั้นจะกังวล
มาเคาะประตูแล้วมาเคาะประตูแล้ว
<laughs> ขอบเตาแล้ว กูแอบเลยเฮ้ยมันเปิดแล้วมัน
อยู่ห้องแปดเลยวะ
กูแอบ
เปิดแล้วมันเปิดตัวแล้วโรนัลโดแอบแล้ว
กูแอบเลยนี่
อังกลาเมสซี่อังกลาเมสซี่
อ้าว
แล้วกูโดน
เอ้า
เอ้ย
เพื่อน
อุ้ยไม่
โอเค
เหี้ยอะไรวะ
ตายไม่ตายไม่ตาย
กูไม่โดนกูไม่โดนโรนัลโดเมื่อกี้ใครโดนอ่ะ
กูโดนไอ้เหี้ย
กูโดน
อังกลาเมสซี่
โอ้ยเหี้ยโดนเลยอ่ะ
โอ้ อ๋อมันไม่ใช่ผีนั่นหรอมันเป็นมันเป็นคนเหรอเมื่อกี้
มันเป็นคนนี้อ่ะ ได้ไงวะ
ออกไปยัง
เหี้ยแม่งยามเดอะมอลเซ็กตูดไอ้สัสมันอยู่ห้องหกมันอยู่ห้องหกทำไมยามมันต้องเอาลูกตามันอยู่ใกล้กล้องวงจรปิดวะกูไม่เข้าใจอ่ะ เอ้า อ๋อ
ขวามือมึง
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วกูไม่รู้กูแอบ
ดูแล้ว
ตายหมดยัง
ยังยังยัง เหลือกูคนเดียวปะเนี่ย
ยังไม่ตาย
อ๋อมีโรนัลโดแอบอยู่ในตู้ไอ้เหี้ย
มันเข้ามาแล้วกล้องกล้องซ่าแล้ว
โอเคโอเค
ไม่รู้
ไฟดับไฟดับ
ไฟก็ไม่ได้เปิด
มันอยู่กองเก้าอยู่กองเก้าอยู่กองเก้า
เฮ้ย มันอยู่ห้องเก้าไอ้เหี้ย
ไปพี่ออกออกไปซ่อมไฟพี่
ไฟ
โอเคโอเค
แล้วแล้ว
เฮ้ย
หน่วยจอคอนเทนต์
มันหายไปแล้วอะมันอยู่ไหนวะ
กูเปิดไฟไม่ติดอ่ะซ่อมยังไงเนี่ย เฮ้ยมันอยู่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 มันมองหน้ากูเลยเมื่อกี้มันมองหน้ากูเลย
<laughs>
ไอ้เหี้ย
วิธีซ่อมไฟก็คือมึง
โอ้โห
วิธีซ่อมไฟมึงเอา มึงเอาแผงไฟไปไว้ในกล่องเว้ยแล้วก็ทีนี้ก็ไปกดที่แผงไฟเหมือนเดิม
จะตายแล้วความกังวลเก้าสิบ
ไอ้เหี้ย
เครียด เครียด
เราจะตายไปด้วยกัน
Look at me
ไอ้เหี้ย
ตายเลยเหรอ
กูไม่รู้ด้วยซ้ำว่าซ่อมไฟยังไงอะคนซ่อมไฟกูตายไปแล้วอะ
Engineer ตายห่าไปแล้ว
ซ่อมไฟตาย
ไอ้เหี้ย
มันอยู่มันอยู่ห้องเจ็ด
มันอยู่ห้องเจ็ดห้องเจ็ดห้องเจ็ด
ห้องเจ็ด
แหมยิ้มยืดเลย
ดู
แค่หน้าตาเหมือนลูกโป่งเลยแบบ
<laughs> ไอ้เหี้ยนี่จะหลอกเราได้จริงๆเหรอวะกูถามจริงหน้ามันโคตรควายเลยสัส
กูสัมผัสได้ว่าต้องมีของพังเว้ย
ตีหนึ่งละกูว่าเดี๋ยวจะมีของพังสักอย่างหนึ่ง
มันอยู่กล้อง
มาลดความกังวลมัน
โอเค
เหี้ยของพัง
โอเค
แล้วมันอยู่กล้องมันอยู่กล้องห้ามันอยู่กล้องห้า
กูตกใจเปรตได้ตลอดเลย จากทางเดินอะ
เก้ายังไม่
เออว่ะไอ้เหี้ยโคตรใกล้นี่ว่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยมีคนเข้าตู้พร้อมกับกูเลยตอนได้ยินเสียงเคาะไอ้สัส <laughs> มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไปปิดไฟไปปิดไฟ
ไปไปเข้าตู้ไปเข้าตู้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาแล้ว
ไป
อ่า
ตายห่าหมดเลย
เฮ
ไอ้เหี้ย
ตายห่าหมด้เลย
ย
ใครอยู่ในตู้กูวะ
เอาเหลือผีสิงตู้อีกแล้วสองคนนี่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันมองหน้ากูอย่ามายิ้มใส่กูไม่ชอบ
เฮ้ยแล้ว
ไอ้เหี้ยมันมันอยู่ในกล้องมองหน้ากูที่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ
กล้อง
ไม่ต้องปิดไฟก็ได้ไม่ต้องปิดไฟก็ได้เว้ยกูรอดเนี่ยใช่ไหมอยู่ๆมันเปิดเข้ามาเลยมันไม่เคาะด้วยซ้ำอ่ะ
ทำไมทำ
แม่งซิกเซนนี่
เอ อ
แล้วมึงรู้มึงรู้เหี้ย
กูว่านะ
กูแบบกูอยู่หน้ากล้องแล้วแบบกูมีซ้ายมีตู้ซ้ายตู้ขวาเฮียกูเข้าตู้ซ้ายไม่งมีหมาใส่อยู่ไม่รู้ตู้ขวาก็ไม่มีใครอยู่ไม่รู้กูตายแม่ง
ว่านะ
มันอยู่ห้องหกตอนนี้อยู่ห้องหกตอนนี้อยู่ห้องหกแม่งตายสองอีกแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่คือ กูว่านะ
กูถามจริง
กูว่า
อยู่เก้าใช่ไหมปิดไฟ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 ก่อนปิดไฟก่อน
เออ
มันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันน่าจะเข้าห้องมาแล้ว นายยีกูเข้าตู้แล้วไม่รู้เหี้ยอะไร
กูไม่รู้ <laughs> กูอยู่ในตู้แล้วกูไม่กลัว กูไม่อยากเชื่อว่าตู้เหล็กบางๆเฮียนี่จะกันกูจากไอ้เปรตนั่นได้ มาเคาะประตูมาเคาะประตู เอาไปเปิดประตูเร็วอาจจะมีซันต้ามาให้ของขวัญ
ไอ้เหี้ย
แบบซาต้าแบบโผล่มาแล้วก็ไอ้โง่ไอ้เหี้ยแล้วก็ต่อยมึงไง
ไอ้เฮียมันแบบว่า ซานต้ามาตาฟักเกอร์
ซานต้าแม่งน่าเหี้ยมากเลย
เฮ้ยมันยังไม่มาพี่
ที่สี่แล้ว
กูว่ามันมา
มันยังไม่มา มันหายไปไหนวะ
เออคนตายดูกล้องดิ
กูดูอยู่เว้ยกู
มันไม่มีในกล้องเลยเว้ย
ไม่มีในกล้องก็อยู่ในห้องเลยดิ
พยายามหาอยู่
โอ้โห
นานเลย ออกมาเลยออกมาเลย
เฮ้ยตอนหนึ่งกล้องกล้องกล้องสั่นแล้วกล้องสั่น
กล้องกล้องค่ะ
เฮ้ยมันอยู่กล้องหกมันอยู่กล้องหกอยู่ที่จอดรถเลย
โอเคโอเคออกออกมาลดความกังวลออกมาลดความกังวล
มันอยู่ในกล้องสิบไอ้
นะนะ
ห้องสองห้องสองอยู่ห้องสองตอนนี้อยู่ห้องสอง
โอ้ห้องสองหน้าโคตรปัญญาอ่อนเลยตาเหล่ด้วย
บัส ไอ้บัสสมมติถ้ามันอยู่ในห้องสิบแบบว่าเฮีย
<laughs> ตีห้าแล้วเว้ย
เฮียมันอยู่ในห้องไอโดมเฮีย
กูว่ามันมา
หา
กูว่ามันมากูว่ามันมากูว่ามันมากูได้ยินเสียงตึ้งกูเข้าเลย
มันอยู่ห้องเก้ามันอยู่ห้องเก้าใกล้แล้วใกล้แล้ว
กล้องเก้าเฮีย
ใกล้เหี้ยๆเลยอะ
จะหกโมงเช้าแล้วจะหกโมงเช้าแล้วกูว่าเรารอดเว้ยกูว่าเรารอด
เก้าเลยใกล้แล้ว
เกมห้องแล้ว
เราเราอยู่ค้างได้เลยความกังวลกูสิบเปอร์เซ็นต์ในเฮียยังไงก็ชนะ easy motherfucker
มันโผล่ไม่ค่อย
มันหาย
ตึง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 
หายไปแล้ว
มา
เอายังไม่จบเหรอไอ้เฮียหกโมงอ่ะ
ไอ้เหี้ยหกโมงสรุปเกมมาให้มึงอยู่แปดโมงเช้าไอ้สัส
ไอ้เฮีย กูไม่ตลกนะมันอยู่ไหนตอนนี้มันอยู่ไหน
ไม่ไม่ไม่มีในกล้องว่ะ
ไม่มีในกล้องอ่ะ
Shit
กระป๋องอยู่ทางยาว
มึงมึงนั่งมึงนั่งดมของในตู้ไปก่อนเฮีย
shit bro เฮีย
เน็ตกูหลุดไอ้สัส
แต่กูสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะเว้ย
มันให้มันอยู่แปดโมงเช้าเลยหรือเปล่า
เฮ้ยเสียง ใครหายใจไม่รู้อ๋อ
เสียงมันอยู่ในห้องนะ อืม เสียงมันเหมือนมันอยู่ในห้องอะเหมือนมันคุยกับใครอยู่ไม่รู้อะ
คราวที่แล้วอ่ะมันมีของเรามีโทรศัพท์โทรไหมอันนี้ต้องมีเงื่อนไขอะไรสักอย่างป่ะ เอ้ยมันหายไปแล้ว
มันหายไป
ห้อง
บัส
แล้วคือ
ล่างห้อง
stream นี่ stream นี่กูหลุดไปแล้ว
มันมันหายไปแล้วคือยังไง
มันอยู่ห้องหกมันอยู่ห้องหกมันอยู่ห้องหก
โอเคโอเค
น่าอยู่ให้ให้อยู่แบบ
โอเคไอ้เหี้ยลูกตาจุ่มกล้องเลย
คุยหาย
แล้วหนึ่งกล้องซ้ายนะ
หายไปไหน ข่วยสัตว์
สองอยู่ห้องสองอยู่ห้องสอง
เย็ดแม่
อยู่ห้องสอง
ดูกล้องไปน้อง
คุณน้อง ลองท้องนะจ๊ะ
เอ้ยชนะ
โอ้ easy motherfucker หากคุณกำลังมองหาร้านขาย ไอ ดี reroll คุณภาพที่ซื้อได้ชัวร์ป้าบและมีประกันยาวๆตลอดชีพ ผมขอแนะนำร้านดีๆอย่างอาร์เคดครับ เขาเป็นร้านขาย ไอ ดี reroll และ ไอ ดี เริ่มต้น ห้า ดาว เพชรเยอะหลากหลายราคาและมีประกันถาวรตลอดชีพ เด็ดทุกการสุ่มโนหนึ่งทุกราคา สายกาชาอย่าพลาดนะครับ